เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจคนเก่งที่น่าจับตามองมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณธารา อิ่มทรัพย์ CEO แบรนด์ IGOSY ที่ล่าสุดได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลที่สุดแห่งปี Asean Best Seller งานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกับบทสัมภาษณ์ที่นำมาฝากกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธารา อิ่มทรัพย์นะครับผมตัวแทนจากแบรนด์ IGOSY ครับ รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติยิ่งนะครับที่ได้รับรางวัล Asian Best Seller สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผมเออเป็นคอลลาเจนเข้มข้นครับผมที่ออกแบบมาสำหรับคนที่เป็นมีปัญหาเรื่องของกระดูกแล้วก็ข้อครับ แล้วก็เราเนี่ยเล็งเห็นปัญหาที่ว่าหลายๆคนเนี่ยมีเอ่อปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกแล้วก็ข้อนะครับ ไม่ว่าจะมาจากที่เอ่ออายุที่มากขึ้น หรือว่ามาจากการใช้ชีวิตประจำวันครับรู้สึกดีใจที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเคลื่อนไหวได้คล่องตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้นครับ เรามองเห็นปัญหาที่ว่าเอ่อเราเจอคนที่มีปัญหาเรื่องของเข่าแล้วก็กระดูกครับ เราก็เลยพยายามเอ่อหาตัวที่สามารถช่วยให้เขาเนี่ยเอ่อใช้ชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นครับเอ่อหลังจากนี้เราพยายามพัฒนาแบรนด์นี้ให้เอ่อมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ล่าสุดเราก็พยายามทำตัวให้เป็นพัทโปรที่ปรับแคปซูลจาก สามสิบ เป็น ยี่สิบ นะครับ เพิ่มปริมาณสารสกัดจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นเอ่อสองร้อย เลยครับผมทำให้เอ่อทานง่ายขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เรามีเพจ Facebook นะครับ มี ไลน์ แล้วก็ส่วนท่านใดท่านใดที่สนใจเอ่อโทรสั่งซื้อนะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หก แปด เก้า สาม ครับ สุดท้ายนี้ยินดีมากเลยครับที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัล Asian Best Seller ด้วยนะครับ ที่เป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวสินค้าให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ